คือเก่าล่ะครับ มื้อนี้ครับ ไทเด็กบ้านนอก หาอยู่หากินคือเก่าล่ะครับ หาแหย่ไข่มดแดงครับ มื้อนี้ครับ นี่ครับ พรานหอยครับ พรานหอยครับ
หน่อไม้บ่ได้กินแล้วครับ เขาไปกินไปแล้วหน่อไม้นี่
คือเก่าล่ะครับ ครบเครื่อง คือเก่าล่ะครับพี่ครับ ของทำมาหากิน เครื่องครัว ปูนครับ พรานป๋อง หาเบิ่งฮังมดแดงอยู่ครับ หาอยู่หากินคือเก่าล่ะครับ วันหยุด ตามสไตล์เด็กบ้านๆ ครับ นี่ครับบรรยากาศครับ มื้อนี้มาสามนายพราน แต่บ่รู้ว่าเขาเลิกงานเขาสิตามมาบ่ครับ อีกสองพราน ครับ บรรยากาศดีนะครับ
มันไงครับ บ่ได้กินข้าวกับแจ่วแน่นอนครับ
ของแท้ครับ ของแท้ ทีมงานนี่บ่มีผิดหวังครับ บ่ได้ก็แวะตลาดคือเก่าล่ะครับ นี่ครับ ในบ้านครับ นั่งเฮ็ดติดเป็ดอยู่ครับ
ว้าว มื้อแลงจับเขียดด้วยครับเด้อ
มื้อแลงจับเขียดคือเก่าล่ะนี่ เบิ่ง
โอ้ย ทุ่งนา
หม่องนอนก็พร้อมแล้ว จักสิได้หากินบ่บุ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคืบหน้าในเดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งใหม่ครับ